ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องจูนค่ะ
อยากจะถามว่าในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวไหนที่น่าไปมากที่สุด
ที่น่าไปสำหรับหนูใช่ไหมคะ
ใช่ที่เดียว
ที่เดียวนะ เป็นเขาค้อละกันค่ะ
ฝากร้านนะครับที่ไหน
ก็ตอนนี้ขายอยู่ที่ถนนคนเดินไผ่ลมนะคะขายทุกวันเสาร์ค่ะตอนเย็นนะคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกล้องครับ
อยากจะถามว่า ในจังหวัดเพชรบูรณ์สถานที่ไหนน่าท่องเที่ยวมากที่สุด
เป็นผมนะครับ น่าจะเป็นวัดผาซ่อนแก้วครับ
วัดผาซ่อนแก้ว
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ ชื่ออะไรครับ
มิเกล
มิเกลอยากจะถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ไหนที่แบบน่าไปเที่ยวมากที่สุดครับ
บ้านใหม่ค่ะ สะพานบ้านใหม่
บ้านใหม่โอเคนะครับ ครับเลยชื่ออะไรครับ
ชื่อ
อยากจะถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ไหนน่าไปมากที่สุดครับ ถนนคนเดินนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ไหนน่าไปมากที่สุดครับ ถนนลอยฟ้าแถวไหนครับนาสะอุ้ง นา
ทางขึ้นเขาค้อค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ชื่ออะไรครับ สถานที่ท่องเที่ยวไหนที่แบบในจังหวัดเพชรบูรณ์น่าไปมากที่สุดครับ
วัดผาซ่อนแก้วค่ะ
วัดผาซ่อนแก้ว ชื่ออะไรครับ
เอื้องค่ะ
ท่องเที่ยวที่ไหนน่าไปมากที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์นะ
ภูทับเบิกค่ะ
ภูทับเบิกนะครับ ชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อน้องแต่แต่นะคะ
อยากจะถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ไหนน่าไปมากที่สุดครับ
อ๋อ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ต้องยกให้เลยค่ะ เมืองศรีเทพนะคะ
ครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เพิ่งได้รับ ที่ยกย่องของ
มรดกโลก
มรดกโลกนะคะ เป็นแหล่งที่7ของประเทศไทยนะคะ
แล้วชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพิษณุครับ
พิษณุอยากถามว่าในจังหวัดเพชรบูรณ์สถานที่ท่องเที่ยวไหนที่น่าไปมากที่สุดครับ ที่น่าเที่ยวมากที่สุด
มันก็มีมันที่น่าเที่ยวที่สุด
ใช่ครับที่ไหนก็ได้
ที่ไหน
เลือกสักที่นึงเลือกสักที่นึงครับ
น้ำหนาว
น้ำหนาว
เขาค้อเขาค้อ
เขาค้อนะครับ
อากาศดีเขาค้อ
ทำไมถึงอยากไปเขาค้อครับ อากาศดี
ก็ อากาศมันดี แล้วก็คนไม่เยอะเท่าทับเบิก
ครับ
มันก็เลยน่าเที่ยวแบบว่ามันเป็น กันเองมากที่สุด
อะไรครับ
วิยันครับ
อยากถามว่าในจังหวัดเพชรบูรณ์สถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนน่าไปมากที่สุด
ทับเบิกครับ ทับเบิก
ทับเบิกเพราะอะไรครับ
อากาศเย็นดีครับ
อากาศเย็น
ใช่
ชื่ออะไรครับ
ไอ้พันเพชรมุนมั่ง
อยากถาม
ไทยลมกาฬสินธุ์ไทยลม
ครับผม สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ไหนน่าไปมากที่สุดครับ
ที่ซีซอบไปที่
ใช่ครับ
พูดแล้วอันน้ำหนาวพูดแล้ว
น้ำหนาวเพราะอะไรครับ
ปลามันหลาย
ปลามันหลาย
สร้างก็มี
โอเค
เออลิงก็หลาย
โอเค
ขี้กันกือก็หลาย ไปซ่อนมาแล้ว
โอเค ขอบคุณ
ไปเด้อพี่น้อง
ครับผม
แล้วก็สะพานห้วยตองสูงที่สุดในประเทศไทย เคยไปไปพี่น้อง
ได้
มาเที่ยวเด้อ มาเที่ยวเด้อ เป็นจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวที่สุด จังหวัดเพชรบูรณ์นี่ครับ ในประเทศไทยเฮานี่ โจกโลกฟ้ามีไผสู้เพชรบูรณ์นะครับ พี่น้อง ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
เชิญเลยครับ เรียนเชิญเด้อ สู่ผู้สู่คนเด้อ
ได้ครับ จังหวัดเพชรบูรณ์สถานที่ท่องเที่ยวไหนที่น่าไปมากที่สุดครับ
ถ้าเกิดแนะนำนะครับ ในฐานะคนเพชรบูรณ์นะครับ คืออำเภอเขาค้อครับ
เพราะ
ช่วงนี้ครับเป็นช่วง high season นะครับของเขาค้อนะครับ
High season
เป็นช่วงฤดู high season ครับ ฤดูหนาวนะครับ สโลแกนคือนอนเขาค้อหนึ่งคืน อายุยืน 1 ปีนะครับ แล้วก็มีสายหมอกนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น high season ของเขาครับ ไปดูจุดชมวิวนะครับ สายหมอกครับ แล้วก็บรรยากาศคาเฟ่นะครับ คาเฟ่เยอะแยะครับ บนเขาค้อนะครับ รีสอร์ทก็เยอะดีครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับ
กาแฟก็อร่อยครับ ผู้สาวก็งามครับ
ครับ คนผู้สาวงามคนเพชรบูรณ์เลย
ครับผม
โอเค ขอบคุณครับ